นะครับ เริ่มจากคนที่เรารู้จักนะครับ ก็คือพวกกลุ่มออฟไลน์นะครับ ที่เราเรียกว่าออฟไลน์นะครับ ก็คือการแนะนำบอกต่อการรู้จักใครโทรชวนคนนะฮะ หรือนะครับเริ่มจากคนที่เราไม่รู้จักก็ได้นะครับ กลุ่มพวกเนี้ยจะได้เยอะและประหยัดกว่านะฮะได้มีประสิทธิภาพและตรงกลุ่มเป้าหมายมากเผอิญนะครับโชคดีที่ว่า Product ของเรานะครับมันตอบโจทย์และเห็นผลชัดเจนนะครับ และเรายังมี KPI ที่จะเจาะกลุ่มเป้าหมายตรงนี้ได้ด้วยนะครับ คัดเลือกมานะครับ คนที่ร่วมทำธุรกิจแค่ 2 คนเท่านั้นเอง นะฮะ อย่าลืมนะครับเขาบอกว่านะครับความเชื่อนะครับก่อให้เกิดการกระทำนะครับ การกระทำก็ก่อให้เกิดผลลัพธ์นั่นเองนะครับ ความเชื่อเริ่มจากไหนครับ เริ่มจากข้อมูลสินค้า tester ตัวอย่างผู้ใช้อ้างอิง before after อะไรที่เราจะต้องลงไปนะครับ เป็นตัวเปิดใจนะครับ หลังจากนั้นเขาก็เริ่ม ซื้อสินค้าไปใช้นะครับ แล้วก็ศึกษาวิธีการสร้างรายได้ เพราะกระแสของธุรกิจเริ่มมาแรงนะครับ เพราะว่าคนนี้ใช้เห็นผล คนนี้ใช้เห็นผลมี before after เยอะ อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไรต่างๆนะครับ ก็เกิดผลลัพธ์ขึ้นมานะครับ ผลลัพธ์ก็คือเขามาสมัครสมาชิกขยายธุรกิจ แล้วก็สร้างรายได้ร่วมกันนะฮะ นะครับ เริ่มจากความเชื่อนะครับ แล้วก็โยงมาที่การกระทำนะครับ เพราะความเชื่อเป็นตัวนำพาให้เกิดการกระทำเกิดขึ้นมานะครับ การกระทำก็ก่อให้เกิดผลลัพธ์เกิดขึ้นมานั่นเองนะครับ โครงสร้างแค่นี้เองนะครับ และเราใส่ระบบ 224 ในการที่เขามาสร้างรายได้กับเรานะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่า ในสัปดาห์ที่1นะครับที่เราบอกว่าหาคนแค่ 2 คนเท่านั้นนะครับ ในสัปดาห์แรกนะครับ 1,000 คะแนนซ้ายนะครับ 1,000 คะแนนขวานะครับ ค่าแนะนำ 40% ก็คือ 400 ซ้าย 400 ขวารวมกันเป็น 800 นะครับ